สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 8 ธันวาคม
เบิ่งเอา
2568 ค่ะ เมื่อนี้จะพาท่านผู้ชม มาหาคุณตาจะมาขอโชคอยู่ทงหน้าน้ำกันบ่าวเฒ่าก็มาหอดแล้วนะคะผู้ชม มาฟังน้ำกันหวดนี่คุณตาจะ จุดธูปได้ตัวใดนะคะ
ฝันเอาตั้งขึ้นนี่ล่ะเพราะว่ากั้บพ่ท่านแน่นอนห้องปานไหน
โอ
ค่ะ
เพราะว่าวันที่15 เดี๋ยวคนจะแน่นอน
อืม
เพราะเพิ่นบอกกันนิ่งเนี่ยคือเพราะว่า
จ้ะ
พอเพิ่นจ่ายเงินเดือนให้ตา
โอ้
เพิ่นจ่ายเงินเดือนว่าตัดออกมาเป็นกระดาษคล้ายๆกระดาษที่ลงศพแหม
จ้ะ
เพิ่นว่าเพิ่นจ่ายเงินเดือนให้ตา
จ่ายเงินเดือนให้ตา15มื้อนี้
โอ้โอ
ว่า
้
อืม
บ่แม่นบ่ปู่ผมว่าผมได้มาเฮ็ดอัน16 17มื้อนี่บ่กวยมึงแค่เนี่ย14มึงดีแล้วว่าซั่นเอาเงินเดือนได้14บาท บ่แม่น14บาท14หมื่นดิว่าซั่นอ้าว ก็เลยว่าโอ้14หมื่นมันแสนนั่นซั่นโอ้นี่ยายบัตร ว่าบ้านเป็นบ้านตายเป็นบ้าปาก
อืม
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีคุณตาครับผม
สวัสดีค่ะคุณตา
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่อง อันนี้อยู่หน้าแม่หมู
มาเป็น
นะครับท่านผู้ชมคุณตากับมัตตาเศร้า นะครับ FC ก็รอถามกันเข้ามาหลายเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้แม่หมูท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ด้านหน้านี่ก็ เป็นทุ่งนา อันนี้หน้าแม่หมูพี่น้อง
จ้าหน้าแม่หมูนี่แหละค่ะ
อันนี้เถียงหน้าแม่หมูอู้เถียงหน้ากับปานเฮียนนะแม่หมูเนาะ อันนี้เถียงหน้าแม่หมูเอาละคุณตา
พังหมดแล้วบ่มีผู้ใดมาคอยมานี่
หน้าคุณตาอยู่ไสครับผม
นี่ติดกันนี่
ติดกันยุ
ครับผม
ขามหวยไปเนี่ย
ครับ
นี่คุณตาใจดีท่านผู้ชม งวดที่แล้วไปบอกฮอดบ้าน ตาวินเจลอตเตอรี่มันมาคุณตา
เออ
คุณตาไปพ่อแม่หมูอยู่นั่นพอดี
แม่หมูก็มาซื้อน้ำจ่อย
คุณ เออแต่ว่าตาวินเพิ่นได้น้ำตาอยู่
ตาวินเพิ่นได้โชคน้ำ
เออ
เออเพิ่นได้โชค
อยู่ค่ะ
เออ
อยู่หาไอ้คุณตาฝันว่า พุ่มเจ้าที่เจ้าทางผีให้ผีหน้า ผู้ชายผู้บักไงใส่ชุดขาวบ่
ผู้ใหญ่ใส่ชุดขาวคล้ายๆตาปะซี่
เออ
แต่เขาเจ้ามันเป็นครอบครัว
เขา บ่ตา
เออมันอยู่อาศัยอยู่นำเฮา
อาศัยอยู่นี่โอ้
เออ
เออ
อาศัยอยู่นำเฮานี่พอดีโอ้ยลูกเต้าก็มีดิ
เออ
จ้ะ
นั่นล่ะเขาก็เลยว่าอ๋อ แต่ก็บอกตัวตรงมาตัวงานจากถ้าก็จะหามีถืออีหลีก็จะหาแนวอยู่บ่สู้กินตัว
เออ
ต่างบ่คุ้มมาอย่างดีบ่ได้ตาเว้า
ตาว่าบ่โอ้ยผุดแล้วคันได้โชค
ถ้าได้โชคเด้
สองโตสามโตกัอยู่จะได้เฮ็ดให้เพิ่นน่ะตาบ่ยากแล้วเออ
ครับผม เออบ่ยากกันนี่
เออ
ตาได้เว้าแล้วเรื่อง
ได้เว้าแล้วเห็นบ่เดี๋ยวมื้อนี้ท่านผู้ชม แล้วเพิ่นว่าจังไดงวดที่แล้วเพราะ
เพิ่นก็ว่าให้อัน ลูกหลานก็หลาย
เออ
ดูเลี้ยงผู้เสียกัน
อืม
อยู่กินนำกัน แล้วก็ดูแลให้ตลอดหมดทุกคนนั่นล่ะ
อ่า เออ
อยากได้ก็บ่บอกกันแหน่มันก็แม่นฟังมึงมันแม่นคือเราเว้า
เออ บาดนี้เพิ่นบอกตาจังไดงวดที่แล้ว
กดที่เราก็บอกแบบว่า มาขออันตัดหัว
ขอตัดหัว
เออขอตัดหัวโอ้ยทุกข์ยากหลายมาขอแม่หมู
เออ
ตัดหัวแล้วเฮ็ดตอนนี้
ครับ
พอได้ปูได้ปลากิน
อ่า
จังได๋ก็ขอนี่ละปูไว้ซั่นเพิ่นยกให้2นิ้ว
เออ อ่า
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วอ่า
ยกให้เออยกให้2นิ้วบัดที่ออกเมียยกอีก5นิ้ว
อ่า
อืมค่ะ
นั่น
เออ
เฮ็ดได้บัดก็โอ้ยมันจะไปเว้าสู่ยายฟังยายเราบ่ซื้อเลขซื้อเบอร์เนาะ
โอ้ อ่า
โอ้ยโอ้ยเจ้ากูบอกอีหมูเนี่ย บอกให้มันบ่น้ำเมาดอกกันน่ะ
ไปบอกอยู่ค่ะ แต่ว่าแห่งบ่ได้
ตาก็เลยว่าเพิ่นบอก52เลยบ่ยกมือ
นั่นน้ำเพิ่น ค่ะ
52 ไปเลย
บอกเออ
ตอนนี้คิดว่าแต่อ้าว52 25แล้วทำไมเขาสิซื้อ
เออ
บัดกันตาก็บ่ได้ว่าจบเนาะบัดบ่ได้ว่ายกบัดย่ำแล้วมันยกอีก2 นิ้ว
อืม
ตาเลยว่าโอ้ยคนสิบอกลำดีมได้แท้บัดผลก็ใส่อ่านไปครับมันเป็น22นี่ข้างล่างบ่ล่ะตาบ่คิดไปจังนึงบ่ล่ะ
เออ โอ้ ถ้าสามตัวกับ252ผมเด้อเนาะตาเนาะเพิ่นยกสอง
ตา
แล้วยกห้า
ยกขา
บาดจะไปเพิ่นย
ยกสองอีกบัดเนี่ยว้า
กสองอีกเอาตานี่
วเจ็ด
ตาเลยว่าไอ้เอาเพิ่นคือลำดีลำได้คือยกไอ้นี่
คือยกจังทีแต่นี่บ่เอาสนอกในเรื่องความฝัน
เออ งวดที่แล้ว แต่ว่างวดนี้ก็ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
เดี๋ยวมื้อนี้คุณตาพี่น้องจะมาไหว้ อ่ะท่านได้ไหว้เลยพี่น้องเด้อคือจะมาขอ
ก็ขอ
มาขอ เพราะว่าพุ่มอยู่นี่
ค่ะ
ถูกกับป๋าพุ่มอยู่นี่เพิ่นให้โชคกับไอ้กับพ่อกับคุณตา
เออ
นะมื้อนี้คุณตาจะมาขอโชคอีก
แต่ย่างมาพูดเดี๋ยวคนจิ้งจงดับเนี่ยจุดธูปไปกัน
อ
โอ
แล้วเลย
ืม
้แต่เอ้าตะเว้าเบิ่งขนคิงเบ้าเฒ่ายังลุกคือกันตา โอ้ นี่หน้าคุณตาอยู่ฝากหวยเป็นเด้อพี่น้องแน่
ฝากไว้ที่กันนี่เลย
บาดนี้คุณตาเพิ่นไม่เฮ็ดดีเฮ็ดตอนอยู่นี่คุณตาเลยมาขอ ตัดไม้ไผ่
ขอตัดภาคเขาไปนี้
ขอตัดไม้ไผ่ลงไปเฮ็ดลีเฮ็ดตอน เลยคุณตาก็เลยบอกกล่าวก็จะมาเพิ่นบอกงวดที่แล้วน่ะ ได้ยินแม่หมูเพิ่นเว้าอยู่แต่ว่าเบาเท่ากับบ่ได้นั่นพี่น้องท่านนั่นก็โอ้
โอ้ ย
เอาไปบาดนี้คุณตาเดี๋ยวจะให้คุณตาเล่าความฝันให้ฟังอีกจะให้คุณตาขอนี่พี่น้องต้นโพใหญ่นี่
ต้นโพใหญ่ยาวไปใกล้ๆผมแล้วก็
คุณตาวายอยู่นี่ต้นโพใหญ่นี่
ไป
ไปญาติอยู่ดิ
เป็นพุทธญาณ
ค่ะ
คนที่ลูกมันดับผมนี่
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าก็เห็นอยู่ที่พี่น้องนี่ต้นโพใหญ่พุ่มอยู่หน้าแม่หมูนี่เจ้าที่เจ้าทางผีให้ผีหน้า แม่หมู ก็เคยได้โชคมาแล้ว2 ตัว3 ตัวงวด696กับ3 ตัวตรงๆงวด58ก็ได้นะบาทแม่หมูมาไหว้เพิ่นแล้วบาทนี่ไหว้เพิ่นละลด
เพิ่น
บ่ได้เลยบาทไหว้เพิ่นละบาทนี่
ไหวไปเลยจุดถูกอยู่หน้ามึ
แต่ว่ามื้อนี้คุณตา
งเป็นผู้จุดตามันจุดไว้
ใจคุณตา
มึงจัดการเลยเดี๋ยวตาที่จมน้ำก้นออกบอก
โอ้ ตาสิหนูจุด เอ้า
เออ
ตาคือบ่จุดโลด
จุดเลยเดี๋ยวตาจะบอกมัน
โอ้ เอาสั่น
ตาบอกก่อนยังจุดกระดิ่งตา
จ้ะ
ให้ตาเป็นผู้จุดที่ตาเพราะว่าเพิ่นจึงจะให้ตา
บ่ น่าเป็นผู้จักได้
โอ้เอา
น่าเป็นผู้จักได้ อันไม่กันผัวเมียกันบ่
ลุงกับหลานครับผม
บอกแต่ว่าพ่อยังสงสัยอยู่เด้อบ่แม่ว่าเว้ยผมเข้าใจผิดว่าผัวกับเมียเขาดิ
เอาคุณตาก็ไม่เห็น สามีเพิ่นบ่
บ่เห็นจักเที่ย
โอ
เฮ้ยแต่ว่าบ่เห็นจักเที่ยอยู่ว่าพ่อ
้
สิป่วย
เอา อ่ะ
มาได้พี่บ่
สาธุ
ลูกโต บ่ขอเรียกขอเบอร์ขอจัน ทางขอมีบ่ว่าขอทุกข์ขอยากนี่ป่วยจะว่าตันทีเด้ออันนี้คือปู่บอกลูกกันนะ ไอ้นางหมูเจ้าของที่มันนี่แหละนี่ก็ต้นไม้ของมันนี่แหละตันบ่ชิวบ่เนี่ยเขาจะปั๊มทิ่มนี้ ต้องบอกเขามันตรงๆเด้
จ้ะ
จะไปตัวลูกตัวหลานได้หมดกันบ่หน่อยๆได้ป่วย ว่าซั่นเด้ออีนางหมูจะวางไหน
สาธุเด้อปู่
เออ
มื้อนี้ ลูกหลาน มาขอเพิงขอบุญขอโชคนำปู่เด้อบ่ได้มาลบหลู่บ่ได้มาข่มเหงบ่ได้มาเมียบมาเต็งเด้อ
เออ โว้ยบ่เนาะ เออ
บ่มีอีหลีจังได้มาขอเด้อปู่
เอ อ
จ้ะ
คือตาเพิ่นเว้าล่ะ
ขอให้ได้สมปรารถนาขอให้ ถูก3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆงวดวันที่16ธันวาคม2568เด้อปู่เด้อสาธุให้ได้สมปรารถนา
สาธุ
สุผู้สุคน
ลูกเต้านี่ 100% <laughs> คุณนั่งยิ้มในน้ำอยู่พุ่น
อืมโอ้เออ
โอ้ปานนั้นบ่ตา
เออ เพิ่นนั่งยิ้มยำๆอยู่เด้ออยู่เนี่ย
ตัว
ยิ้มยำๆ
เออ
นั่งเยี่ยม
อยู่แม่นบ่
มัน
เออ
เอา
โอ้ลูกเต้ามาหาดีตัวลงคิดคนมา
นี่เด้อ สาธุปู่อย่าปิดอย่าบังเด้อให้เห็นชัดๆ3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆให้ลูกเต้าลูกหลานสุผู้สุคน
เออ
FC พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนได้สมปรารถนาเด้อปู่เด้อให้ได้
ใคร
ถูก3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆ
เออ คนที่เลี้ยงอย่างเต็มที่
ค่ะสาธุ
เออนั่น เนี่ยไอ้นั่งที่ว่าทุกฟังล่ะปู่ที่ผมอธิษฐานนั่นล่ะ โอ้ยิ้มเสย
ลมหน่อยจักหน่อย
แต่ว่าคุณตาฝันแล้วบอกคุณตา
เออ
เออคุณตา
ฝันแล้ว
ฝันแล้วไปบอกแล้ว
บอกแล้วแต่เพิ่นบ่ทันได้ ว่านั่นนี่ว่าเงินเดือน
ว่าให้เงินเดือน
เออเงินเดือนแล้ว
เอาเดี๋ยวจังบ่าวเฒ่าจังจะพามาฟังความฝันคุณตาท่านผู้ชม
เออ เออ
ในหมู่กำลังจุดธูปคุณตาว่าเอาให้ผู้เป็นเจ้าที่
เออ
ผู้เป็นเจ้าหน้าเจ้าของนี่
ให้แม่หมูบ่เนาะ
มาจุดคุณตาว่าเดี๋ยวคุณตา
มาเด้อปู่เอ้ย
ให้มาบอกมาเข้าฝันคุณตาอีกเด้อเข้าฝันแม่หมูหรือบ่าวเฒ่า
เออ ปัญหานั่นก็หาแม่หมูจัดจะต้องบอกแม่หมู เป็นนั่นนั่นจักเที่ยท่านได้จ้าจ้าสามตัวนี่รับรองเลยแม่เบิดคู่แนวให้อยู่นี่
เอาท่านผู้ชม
ทั้งหัวหมูยังไว้มันเลี้ยงอย่างเต็มที่เลย
เอาบาทนี่
ถ้าไปกินนี่
คุณตาบาทมาคุณตาเราความฝันให้ FC เพิ่นฟังแหน่ฝันว่าจังไดเว้า บาทจังรอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องคุณตา
เออ เพิ่นให้เงินเดือน
เดี๋ยวคุณตามาพี่ทั้งพี่คุณตาอยู่ทั้งพี่
เพิ่นให้เงินเดือนตา
อ่า
บัดว่า มึงเฮ็ดงาน14มื้อ
อ่า
15มื้อมึงสิไปเอาเงินเหรียญบัด 12,000 13,000 นี่เพิ่นเว้านี่
อ่า
โว้ยมันก็ซ้ำนี่ก่อนต่อเลย
อืม
โอ้ยนั่นเจ้าได้พูดว่าจะเอาเงินออกมาเป็นเงินนั่น กระดาษที่ลงศพ
อ่า
ตัดมาเป็นใบใบ14ใบ
อืม
โอ้คือว่า18,000โอ้ยมึงเจ้า18,000เป็นกัน7มื้อ8มื้อ14มื้อมึงเฮ็ดแค่14มื้อ
ครับ
มึงได้18,000 19,000กูบ่ให้แล้วเนาะแต่กวยมึงแค่นี้แล้วว่าซั่น
ครับ อืม
ก็แค่เนี่ยเพิ่นว่า
อืม
ให้แค่14,000
เออแค่14,000
ครับเพิ่นว่าเฮ็ดงานได้ ว่า15มื้อจังไดก็ตา
เออ 15มื้อเฮ็ดงาน14มื้อมึงว่า15มื้อบ่แม่นนี่ว่า
อ่า
มึงได้แค่14มื้อเนี่ยนั่น
เออ
อ
โอ
อันนี้
ืม
้
เฮาคิดเบิ่งเอา
อันนี้ความฝัน
เออความฝันนี่
คุณตาคิดว่าเพิ่นบอกตัวใดล่ะคุณตาในความฝันนี่
ตั้งพ่อตาเลยว่าจังซี่เนาะอธิษฐานนี่กันมื้อนี้อธิษฐานคักแล้วล่ะ
อืม
โอ้ยบ่แน่นอนนี่ไปบอกผมอีกเด้อผมบ่เชื่อเงินเดือนผมจะได้ซ้ำนี่บ่แต่ว่าแต่อธิษฐานมื้อเช้า
อ่า
โจ
อืม
มันบ่แม่นเงินเดือน
จ้ะ
อืม
เขาอธิษฐานมาเป็นบอกอีกเทื่อนึงสิแม่นเงินเดือนของเฮาบ่
อ่า อ่า
แต่เงินเดือนของเฮา
อืม
ถ้าไปบอกเฮามื้อแรกเพิ่นเคยบอกดอก
เออ
จ้ะ
บ่ดอกซะก่อนใจเย็น <laughs>
เอาแต่จะบ่แม่น 14 15บ่ตา
ก็จังว่าอันนี้ก็มันก็มีปัญหาหลายอย่างมันเกิดพ.ศ.เท่าใด
อืม
นี่ล่ะนี่เด้อเพิ่นถาม
ถามตาพร้อม อ่า
ก็ย้ายบัตรจนว่า เฒ่าลูกแม่เจ้าเป็นบ้าปากกว่านี้ว้าลุกขึ้นมาโอ้ยก็ได้ยกมือใส่หัวโอ้ย
อืม
อืม
โทษเด้อปู่เอ้ยบ่มีหยังดอกกันอยู่นี่ผมก็บ่แขนพระหยังดอกเขามาตามสบายเขาก็อธิษฐานไปเองมัน
ปู
จ้ะ
ให้
เขาก็อธิษฐานมาซั่น
ตาเพราะว่า FC เพิ่นก็รอ
เออนั่นล่ะนั่นโอ
เนาะ หาเพิ่นได้ไป้หาหาลอตเตอรี่ที่ตาหาใกล้มือบัตรใกล้มือลังเทียมันก็บ่ทันเนาะ
เออ
จ้ะ
คือมันนั่นใกล้มือผู้ FC เพิ่นได้เบิ่งอยู่แล้ว
ท่านพออาทิตย์เนาะตามนี้นั่น
อืม อ่า
ตามเพิ่นว่าเนาะเพิ่นสิว่ามีเพิ่นสิลดมาอีกข้อหนึง
อืม อืม
ตายได้ว่าท่านว่าสารตัวเรียนซื้อไปได้541
541
โอ
เออเดี๋ยวลอตเตอรี่
้
เอา
ว่า
ค่ะ
ถ้าหาลอตเตอรี่ไปหาไปเลย
เออ541นี่
541
เออ541ซื้อรอบมึงโดน
ถ้าเพิ่นไปย้ำคุณตาอีกกะจังมาฟัง
จ้ะ
โอ้ย
อีกเนาะคุณตาเนาะ
จ้ะ
แต่ว่านี่
ใจนั่งหมูจัดการอยู่รถอย่างนี้คิดยังไง
หา แต่ว่า 541นี่ไปหาไว้เลย
พาไปเลย
เอาคุณ
จ้ะ
ไม่มีมันไม่มีโอกาสเด้อ
ตาบอกแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวเบาเถาจังจะเขียนให้ได้พี่น้องเด้อคุณตาว่าแทกถ้าใกล้ๆมืดถ้าเพิ่นไปบอกอีก เดี๋ยวจะมาเว้าให้ฟังแต่ว่าคุณตาว่าถ้าอยากได้ไปหาลอตเตอรี่
แต่บ่ซื้อ ไว้สักวัน
ไว้สกอน541เลย
เออหาทีนึงคนละใบละใบสักวัน
จ้ะ
พามามันนั่น
เนาะตาเนาะ
ถ้าได้โชคได้มาเนาะคุณตาเนาะ
ถ้าจะโชคได้บานนกปู
ค่ะ
ดีแล้วหาปูอยากได้
โอ้ย หัวบอกหัวบูจะมา
อ่า
เลี้ยงอย่างดีเลย
จ้ะ
เออ
ทั้งงวดนี้ให้เขา
อ่า
ค่ะ
จ้าไปเลย
ให้เข้าสามตัวตรงๆเลยเนาะ
อ่า
โอ้ย
ค่ะ
อ่า
โอ้หลอกงวดว่าหันน่ะ
ถ้าจะ ถ้าสามตัวก็จัดให้เพิ่นรถนะตาเนาะ
โอ้ยจัดให้เลย
นั่นพี่น้องเอา บ่ยากแล้วตานี่ คุณตาว่า541เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้เดี๋ยวจึงรอเบิ่งเลขถูกน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ
เออ
นี่ละคุณตาว่ามาย่ำอันนี้คุณตากะทำความสะอาดบ่คุณตานี่จังแปลนนี่
เออ โอ้ยผมเลยว่าเช็ดเองหมด
นี่ใส่นี่คุณตาเฮ็ดลีอยู่นี่บ่
เออเดี๋ยวต้อนอย่างนี้
นี่พี่น้องเป็นห่วย
โอ้ เป็นตะขนลุกอีหลี ตัวแรกเห็นแล้วตา เห็นหนึ่งแล้วตาตัวแรกนะ
อืม
ป๊าด เอาท่านผู้ชมแม่หมูจะให้เบิ้งแม่หมูเห็นแล้ว ตัวแรก
ท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกัน
ตัดเด้
เออ
อ
นี่ค่ะผู้ชม
คักๆเนาะตาเนาะ
เอออย่าเฮ็ด
อ่า
ป๊าดหนึ่งมาแล้ว
อย่าเฮ็ดเสียเด้อ
อ่า นี่
ฮักแป้งลูกเต้าตัวเพื่อให้
อ่า
เบิ่ง
สาธุเด้อปู่เด้อ ป๊าดท่านผู้ชม
ยิ้มยำๆได้บอก
เออยิ้มมันดำอยู่พุ่นอยู่
ตา
ป๊าดหา
ยิ้มยำๆได้ต้นโพ
เอ้ยเออลูกเต้ามาเบิดแล้วบัดนี้เขา
มาแล้วค่ะผู้ชม คุณตาบอก
อ่า
ให้เขากินเดี๋ยวพุ่นละ
541ว่าสันเพิ่นว่า
วันที่ 17 18จะมาอีกเทื่อนึง
อ่า
โอ้พุ่นนะ
เออ
อืมเอา
ท่านผู้ชมเอาตัวที่สามจังรอลุ่นไปน้ำกัน จะได้ตัวใด เพื่อได้โชคได้มาน้ำกันนะคะ
จะบอกเขาเนี่ยไปบอกความฝันมันก็ได้
อืม อืม
นั่งยิ้มไม่ยำอยู่บ่แม่น
นั่งยิ้มอยู่ดิปูไอ
เออ
ตา
นั่งยิ้มอยู่เนี่ย
อืม
เดี๋ยววันที่16 17จะมาให้อย่างเต็มที่ท่านบอกเขา
อืม
กินหยังลูกหลานที่เลี้ยงหมด ตานี่
ครับ
67 68
67 68โอ้เอาท่านผู้ชมเพื่อ
68ปีเนี่ย
FC หาเพิ่นถามคุณตา67
เออ
68ปีไหน
68ปีนี่
ปีนี้หรือปีหน้า
ปีนี้ละ
ปีหน้าเป็น69 ปีนี้68
69 68
เกิดพศเท่าไหร่ตา
67
พ.ศ. 2500
โอ้พศ 2500
อ๋อพศ 2500พี่น้อง
อาจจะ
ค่ะ
ผู้ใดมัก2500แต่ว่า68ตา68ท่านผู้ชมเอา
คุณตาอายุ68 ปีนะคะ
พี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน
โอ้ คนจริงลูกบ้าน ขันอยู่เนี่ยก็เฮ็ดให้เขาเห็น
มาตรงๆเด้อปูเด้
โอ้ย เออ
อท่านผู้ชม157 751ท่านผู้ชม เอาเดี๋ยวเบาเถาจึงจะเขียนให้นะครับแต่ว่าคุณตาว่าที่คุณตาฝันน่ะปูไปบอก นะครับคุณตาว่า541นะครับเอาพี่น้องนี่แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ
ไก่บ่ติ
157 751นะครับผม
นะคะผู้ชมแคปหน้าจอนะคะ157หรือ751นะคะเพื่อได้โชคได้มาน้ำกันสาธุเด้อปู่เด้อให้ลูกหลาน FC พ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาอาสุขูสุคนนะคะให้ได้สมปรารถนาสุขูสุคน เด้อปู่เด้อสุขใสอยู่ใสให้แตก3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ
เออ
เอาท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อนะครับหาได้โชคนำคุณตาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นถูกกับภูมิเจ้าที่เจ้าทางผีให้ผีหน้าอยู่นี่นะเพราะว่าหน้าคุณตาก็อยู่ตรงข้ามกับหน้าแม่หมู นะครับ คุณตาว่าฝันแล้ว นะครับฝันละนะครับที่คุณตาเล่าให้ฟังคุณตาก็ได้ว่า541นะครับไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อนะครับบ่าวเฒ่าตัดให้41 54 51นะครับ 541พี่น้อง ฝันแล้วนะผม ผู้ที่เคยไปบอกนี่ละ ภูมิอยู่นี่ละเจ้าที่เจ้าทางผีให้อยู่หน้าอยู่เนี่ยไปบอก นะครับท่านผู้ชม แล้วคุณตาก็เลยตีเป็น541นะขอพีนาเลขทูบนะคุณตาก็มาบอกมากล่าวแต่ว่าคุณตาว่าให้ ผู้เป็นเจ้าที่ให้เจ้าที่หน้าคือจะเป็นเจ้าของหน้าให้แม่หมูเป็นผู้จุด แต่ว่าคุณตาเป็นผู้เว้า นะเป็นผู้ขอ นะกับแม่หมูน้ำนะครับท่านผู้ชม เอา บ่าวเฒ่าน้ำละพี่น้องมาขอโชคน้ำปู เลขทูบ157หรือ751ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ57นะครับ1517แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับแคปหน้าจอนะเพื่อได้ไปหาหยิบจับจับจองลอตเตอรี่ นะครับท่านผู้ชมหาได้โชค นะครับ เอาคักๆเลยเด้อปูเด้อคุณตาเพิ่นทางบ้านนี่ ยิ้มยาบยิ้มอยู่นี่เอาคักๆนั่งยิ้มยาบๆเข้าฝันบอกอีก
ยังจะหยาบเนี่ย เพิ่น บอกอยู่เทื่อนึงมันก็บ่แน่แต่ว่าตัวนี้ซื้อไว้ก่อนกันไว้ก่อน
หาลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะตาเนาะ
ลอตเตอรี่ หาลอตเตอรี่ไว้ก่อน
เอาท่านผู้ชม
หาเพิ่น หาเพิ่นได้โชคเฮาอีหลี
จ้า
เพราะว่างวดที่แล้วนี่52พี่น้องคุณตาหังว่าโอ้ยเพิ่นยกสองสองเทื่อพุ่นนี้ยกสองแล้วก็ยกหานิ้วแล้วก็ยกสองอีกคุณตาว่า เอาท่านผู้ชมให้โชคให้หมานบ่าวเฒ่าขอบคุณคุณตาครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่ะคุณตา
ขอบคุณครับคุณตาขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะ
คุณตาใจดีพี่น้องเอาพี่น้องนับให้โชคให้หมานนำกันได้อพี่น้องเด้อขอบคุณ
ครับผม
FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาสุขุสุคนผู้เพิ่นรอผู้เพิ่นทานะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าให้โชคให้หมาน
เออ
ให้โชคให้มาน้ำกันเนาะค่ะพอกันไหมคลิปหน้าค่ะ
เออ
คลิปนี้ สวัสดีค่ะ
โอ้
คนขี้ลุกหยาบๆ
โอ
เออ้คนจริงลูกแต่บูมันยังขนจริงลูก <laughs>
ครับ